สื่อดังเผยเหตุผลลิเวอร์พูลและโกนาเต้ยังตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ยังไม่ได้ แมตต์ ฮิวส์จากเดอะการ์เดียนรายงานว่า สถานการณ์การต่อสัญญาระหว่างโกนาเต้กับลิเวอร์พูลยังอยู่ในสภาวะตึงเครียด เพราะการเจรจายังคงไม่มีความคืบหน้า และโกนาเต้ก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาฉบับแรกจากสโมสร ตามรายงานบอกว่าโกนาเต้ไม่เห็นด้วยกับโครงสร้างค่าเหนื่อยที่เน้นโบนัสตามผลงาน และให้ค่าเหนื่อยพื้นฐานน้อยเกินไป ด้านลิเวอร์พูลยังคงยืนยันจุดยืนว่า การเพิ่มค่าเหนื่อยต้องอิงกับผลงานและความสำเร็จ ไม่ใช่ให้สูงตั้งแต่พื้นฐาน เพื่อรักษาระบบโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมในระยะยาว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า ดาร์วิน นูนเยสกองหน้าของหงส์แดงลิเวอร์พูลสามารถเจรจากับนาโปลีเรียบร้อย และพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมแชมป์กัลโช่ซีเรียอาอิตาลี หลังจากได้รับการเสนอแผนงานของอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือใหญ่เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังติดปัญหาทั้งในเรื่องของค่าตัวที่ลิเวอร์พูลเองก็ต้องการสูงในระดับหนึ่ง รวมถึงค่าเหนื่อยของนูนเยฟที่นาโปลีจะจ่ายไหว ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องคุยเช่นกัน ถ้าตกลงค่าตัวกันได้ดีลนี้คงจบ ยังจำกันได้ไหมครั้งหนึ่งเขาเคยพาเราไป UCL แนทฟิลิปย้ายร่วมทัพเวสต์บรอมวิชแบบไม่มีค่าตัว แต่มีเงื่อนไขโบนัส 3 ล้านปอนด์ตามผลงานอนาคต ซีซั่น 2020/21 ปีวิกฤตแดนหลัง ลิเวอร์พูลเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกว่า 20 ครั้งในฤดูกาลนั้น หนึ่งในตัวหลักที่ช่วยเหลือกันมาคือแมตต์ฟิลิปคนนี้ จากนั้นเมื่อสถานการณ์ปกติก็ถูกปล่อยให้หลายทีมยืมตัว จนกระทั่งได้ย้ายทีมถาวรเสียที ดีใจกับน้องด้วยจริงๆ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันนะตอนนี้ถือว่ามิโลส เคอร์เคส กลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของทีม #ลิเวอร์พูลได้แล้ว โดยตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้ว การตรวจร่างกายเสร็จสิ้น และเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว โดยแบ็กซ้ายย้ายจากบอร์นมัธมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ยืนยันแล้ว ซึ่งการแถลงการอย่างเป็นทางการกำลังจะตามมาในเร็วๆนี้ โปรดติดตามกันยาวๆ หงส์แดงจะจัดเซนเตอร์กับหน้าเป้าที่กำลังมีข่าวอีกไหม ขอให้เป็นข่าวดีครับ
มาร์ติน ฮาร์ดี้ นักข่าวสายสาลิกาดงจาก The Times รายงานว่าลิเวอร์พูลมีเงินทุนมากพอสำหรับการสร้างบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ให้จับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแม้ว่าพวกเขาจะทุ่มเงินมหาศาลในการซื้อผู้เล่นไปบ้างแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้ สถานการณ์ในตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังเกิดความกังวลว่าอาจมีการยื่นข้อเสนอของลิเวอร์พูลสำหรับการขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์ อีซัคเข้ามาในช่วงต้นเดือนหน้านี้ เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลจึงกำลังเตรียมแผนการขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 25 ปีรายนี้ โดยทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรพวกเขา แต่ที่น่าสนใจก็คือ ข้อเสนอใดๆก็ตามของนิวคาสเซิลที่จะยื่นให้อีซัคพิจารณานั้น จะไม่เทียบเท่ากับค่าเหนื่อยในระดับสูงที่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นให้ เนื่องจากสโมสรยังคงถูกจำกัดด้วยกฎผลกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีก ฉะนั้นตอนนี้นิวคาสเซิลจึงหวังว่าการที่พวกเขาผ่านไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นั้น จะเพียงพอที่จะสามารถโน้มน้าวให้อีซักอยู่กับพวกเขาต่อไป และจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้เล่นไม่ต้องการย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ฉกฉวยและโอกาส หงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะใช้ความได้เปรียบเพื่อคว้าตัวมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งของโอลิมปิกลียง หลังจากที่ลีกเอิงมีคำตัดสินปรับลียงตกชั้น จากกรณีปัญหาด้านการเงิน โดยลียงถูกปรับให้ตกชั้น จากที่พวกเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินกว่า 500 ล้านยูโรได้ แม้ว่าทางเจ้าของสโมสรจะพยายามชี้แจงและพิสูจน์ว่าได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวไปแล้ว แต่ก็ถูกมองว่าการดำเนินการหลายอย่างไม่เป็นไปตามกำหนด อย่างไรก็ตามลียงยังมีโอกาสในการอุทธรณ์ได้ อย่างไรก็ตาม ข่าวนี้น่าจะทำให้หลายสโมสร รวมถึงลิเวอร์พูลที่สนใจโฟฟาน่าอยู่ มีโอกาสที่จะเร่งหรือบีบให้ลียง ปล่อยดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้ออกมาจากทีมได้ แม้ว่าเพิ่งเซ็นมาร่วมทีมได้แค่ปีเดียวเท่านั้น โดยปีก่อนลียงคว้าโฟฟาน่ามาจากเก๊งด้วยราคา 16.6 ล้านปอนด์ ซึ่งจากการคาดการณ์ค่าตัวของเขาถูกประเมินไว้ที่ 30-40 ล้านปอนด์ แต่เมื่อลียงจำเป็นต้องเร่งขาย อาจจะทำให้ค่าตัวของเขาถูกลงกว่านั้น ลิเวอร์พูลมองโฟฟาน่าเอาไว้เป็นตัวแทนของเฟเดริโก เคียซาที่อาจจะถูกปล่อยตัวกลับอิตาลีได้ แต่ก็มีคู่แข่งรายอื่นๆ เช่นกัน ถึงคนนี้มาจะไม่ใช่ homegrown แต่อย่างน้อยจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้โดยไม่ต้องลงทะเบียน เพราะอายุยังไม่ถึง 21 ปี รอติดตามกันต่อไปสำหรับหงส์แดง เพราะตลาดคงยังไม่จบแค่นี้แน่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากไลค์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ